เครดิตเพจผู้แปลมังงะเทรนเซเตอร์ PS ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เกิดใหม่เป็นราชาอเล็กซานเดอร์ที่ต่างโลก ตอนที่ 108 ถึงตอนที่ 109 โอเคก็ถ้าคลิปนี้นะผมพากย์ไม่ดี พูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แองเจล่าทำไมมาอยู่ที่นี่ ชายหญิงอยู่ในห้องด้วยกัน2 ต่อ 2 แบบนี้ ก็หมายความว่า ฮิฮิฝ่าบาทคิดถึงพี่แองเจล่าใช่ไหมล่ะ เจมม่าเป็นเจ้าอีกแล้วหรือ พวกเจ้าสองคนวันนี้ไปไหนกันมาหรือ ทั้งวันข้าไม่เห็นแม้แต่เงา พูดไปก็เป็นเรื่องบังเอิญ วันนี้พวกเราบังเอิญไปพบองค์หญิงที่เป็นเอกอัครราชทูตของราชอาณาจักรเซนิตบนถนนเข้าน่ะ เลยสนทนาพูดคุยกันอยู่นาน องค์หญิง ฝ่าบาท องค์หญิงองค์นี้ทรงสุภาพอ่อนโยนมาก พูดจาไพเราะ ไม่มีท่าทางเย่อหยิ่งเลยนะ สนทนากับแองเจล่าอย่างร่าเริงเชียว นางยังถามเกี่ยวกับเรื่องราวของฝ่าบาทมากมายเลยล่ะ ช่างบังเอิญจริงๆ องค์หญิงองค์นี้จงใจที่จะบังเอิญพบสองคนนี้ จากนั้นก็ฉวยโอกาสสืบข่าวคราวของข้าไปอย่างเงียบๆมากกว่า จริงไหม จริงหรือ ฮ่าฮ่า สาวน้อยเช่นแองเจล่า ใครได้พบทำไมจะไม่รู้สึกชอบกันเล่า ดูเหมือนว่าแม้แต่องค์หญิงแห่งราชอาณาจักรเซนิส ก็ถูกความงามของแองเจล่าทำให้หลงไหลเช่นกันสินะ จริงสิ แองเจล่า ตลอดทั้งวันเจ้าสนทนากับองค์หญิงเรื่องอะไรบ้าง มากมายเลยล่ะ องค์หญิงเหมือนจะสนใจเรื่องราวของเมืองแซมบอร์ดมาก พวกเราสนทนาเรื่องราวก่อนหน้านี้มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวในอดีตของท่าน เหล่าขุนนางในเมืองแซมบอร์ดปัจจุบัน อ๋อ แน่นอนว่ายังมีเรื่องผลของสงครามรักษาเมืองแซมบอร์ดครั้งนี้ด้วย อเล็กซานเดอร์ องค์หญิงทรงชื่นชมในการกระทำของท่านมาก นางบอกว่าท่านฉลาดและกล้าหาญ เป็นราชาที่ดีที่ทุกคนควรเคารพ นี่อเล็กซานเดอร์ คงไม่ใช่ว่าข้าพูดเรื่องที่ไม่สมควรพูดไปหรอกนะ ไม่หรอก เรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยสักนิด เออ จริงสิ แองเจล่า พวกเราหยุดพูดเรื่องนี้ก่อนเถอะ ตอนนี้ข้ามีบางอย่างที่ต้องให้เจ้าดู เจ้าช่วยแสดงความคิดเห็นให้ข้าฟังทีนะ แองเจล่า ถ้าทำเสื้อผ้าออกมาตามแบบภาพจำลองพวกนี้ เจ้าจะยอมลองสวมมันไหม แม้ว่าสมัยมหาลัยข้าจะเรียนภาษาแต่กลับชอบวาดรูปมาก อเล็กซานเดอร์ ชุดพวกนี้สวยมาก ข้าชอบ แองเจล่า ช่วงนี้เจ้าคงยุ่งมาก เจ้ากับเจมม่าช่วยข้าหาวิธีทำชุดพวกนี้ออกมาเพื่อดูผลลัพธ์ได้ไหม ไม่มีปัญหา ข้าท่านป้าโซเฟีย ท่านป้าลอล่า ท่านป้าแดนนี่ และท่านอาลอเลน ต่างเป็นคนคุ้นเคย พวกเขาเป็นช่างตัดเสื้อที่ดีที่สุดของเมืองแซมบอร์ด พวกนางทำชุดพวกนี้ออกมาในระยะเวลาสั้นๆได้อย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ดีมาก แล้วอันนี้คืออะไร แองเจล่า เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้า ข้าตัดสินใจออกแบบของขวัญพิเศษให้เจ้า เฮ้อ อะที่แท้มันคือ วันต่อมา เมืองแซมบอร์ดก็เกิดเรื่องแปลกๆอยู่ 2-3 เรื่องขึ้น เรื่องแรก พัสดีโอเลเก้จอมเจ้าเล่ห์ก็เกิดเปลี่ยนนิสัยขึ้นมา คาดไม่ถึงจริงๆ ว่าเขาจะควักเงินตัวเองมาซ่อมสถานพยาบาลทหารที่ไม่อาจใช้การได้อีก จากนั้นก็เริ่มปรับปรุงแก้ไข ว่ากันว่าเป็นคำสั่งองค์ราชาอเล็กซานเดอร์ที่ต้องการสร้างเรือนจำใหม่ เพื่อใช้คุมขังนักโทษที่กระทำผิดร้ายแรง ในที่สุดชาวบ้านเมืองแซมบอร์ดก็จะไม่ถูกคุมขังที่เรือนจำน่ากลัวที่เหมือนนรกนั่น ชาวบ้านจำนวนมากต่างไปช่วยกันซ่อมแซมปรับปรุงสถานพยาบาลทหาร ทำให้โอเลเก้รู้สึกประหลาดใจและดีใจมาก เพราะมีชาวบ้านเข้ามาช่วยสนับสนุน ทำให้ช่วยลดระยะเวลาในการสร้างได้ เรื่องที่สองที่ลานหินกว้างทิศเหนือของเมืองแซมบอร์ด ซุนเฟยสวมชุดที่เขาออกแบบ แล้วมาเล่านิทานให้พวกเด็กๆในเมืองฟัง เรื่องพ่อมดโดราเอมอน และโนบิตะจอมขี้เกียจ เรื่องดรูอิดและสัตว์อัญเชิญศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเพื่อเดินทางไปตามล่าวอร์คราฟและสังหารมังกร เรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดที่ช่วยกันเอาชนะแม่มดใจร้าย เริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมืองแซมบอร์ดจากปากของพวกเด็กๆ ทุกเย็นนอกจากพวกเด็กๆที่มาฟังองค์ราชาเล่านิทานในลานกว้างแล้ว ยังรวมไปถึงพวกหนุ่มๆและสาวๆอีกด้วย ด้วยวิธีนี้เครื่องแต่งกายที่ตัวเองออกแบบก็จะได้รับความนิยมในเมืองแซมบอร์ด เรื่องแปลกๆเรื่องที่ 3 คือ เย็นวันที่ 10 หลังจากที่ซุนเฟยเล่านิทานประจำวันเสร็จ เขาก็ได้ประกาศราชโองการในนามของราชาออกมา นั่นคือเด็กที่อายุระหว่าง 6-15 ปี ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จะต้องเข้าเรียนที่โรงเรียนแซมบอร์ดทุกวัน เพื่อได้รับการอบรมสั่งสอนทุกอย่าง และโรงเรียนแซมบอร์ดก่อตั้งขึ้นที่คฤหาสน์ของอดีตเลขานุการบาเซน องค์ราชาอเล็กซานเดอร์ยังรับตำแหน่งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนอีกด้วย โรงเรียนไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมใดๆ ในทางกลับกัน หลังจากการวิจัยในวันนั้น ข้าก็ได้รวบรวมน้ำยาฮันได้หลายสิบขวด เขารู้สึกว่าถึงเวลาที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำยาเหล่านี้มาเพิ่มพลังให้แก่ผู้นำของเมืองแซมบอร์ดสักที ตั้งแต่เมื่อ10 วันก่อน บรูคถูกราชาหนุ่มอเล็กซานเดอร์เลื่อนขั้นจากผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมืองแซมบอร์ด คอยควบคุมกองกำลังทหารทั้งหมดในเมือง และเบสเลขานุการคนใหม่ก็กลายเป็นหนึ่งในสองผู้นำสูงสุด ดวงชะตาของเกอเธอร์บรูคนักรบหนึ่งดาวคนนี้พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้า กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลเมืองแซมบอร์ด เรียกได้ว่าอยู่ใต้คนเดียว แต่อยู่เหนือผู้คนนับหมื่น แน่นอนว่าด้วยอำนาจที่อยู่ในมือเพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้บรูครู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่ไม่เคยมีมาก่อน ข้าจะสามารถติดตามคนคนนั้นต่อไปได้อีกหรือไม่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน พลังของอเล็กซานเดอร์เพิ่มขึ้นจนอยู่ในระดับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ แฟรงค์ แลมพาส อดีตนักรบอันดับหนึ่งของเมืองแซมบอร์ด ไม่ช้าก็เร็ว ข้าคงกลายเป็นตัวถ่วงของฝ่าบาท บรูค เจ้ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ สีหน้าเจ้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ เปเตอร์แช็ก อดีตผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ หรือว่าเจ้ารีบมาที่นี่จนลืมทานอาหารเย็น ขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าบรูค เจ้ามาแล้วหรือ วันนี้ข้ามีบางอย่างที่สำคัญมากๆอยากให้พวกเจ้าสองคนดูนะ นี่คือ ฮึฮึฮึนี่คือน้ำยาวิเศษระเบิดคลื่นพลังที่ข้าเพิ่งปรุงขึ้นมาเร็วๆนี้ แต่ข้าชอบเรียกมันว่าน้ำยาฮัน ประโยชน์ของมันมีแค่อย่างเดียว นั่นก็คือสามารถทำให้พลังของคนคนหนึ่งเพิ่มขึ้นหลายเท่าในช่วงเวลาสั้นๆ พลังเพิ่มขึ้นหลายเท่า สิ่งนี้มันไม่เหมือนน้ำยาวิเศษระดับต่ำพวกนั้น ผลของการเพิ่มพลังของน้ำยาฮัน มันคงอยู่ถาวรไงล่ะ แม้ว่าน้ำยาฮันจะมีผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง เข้ามาใกล้ๆ แต่มันก็มีผลข้างเคียงที่น่ากลัวมาก ตอนนี้ยาก็อยู่นี่แล้ว หากยินดีพวกเจ้าสองคนก็รับมันไป ว่าไง ใครอยากได้ การซ้อมรบในครั้งนี้ เมืองแซมบอร์ดจะไม่ถดถอยอีกเป็นครั้งที่สองแน่ ข้าต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุด ให้ข้าลองก่อนเถอะ เดี๋ยว เอาน่าไม่เป็นไรหรอก ท่านรอเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ ท่านแช็ค ท่านโอเคไหม ร่างกายรู้สึกแปลกๆ ท่านแช็ค
Call me up in the middle of the night.
ก็ตัดจบละครไทยไว้ณตรงนี้กันเลยนะครับผมนะโอเคก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
That I give up my time to be with you. And I know that this love will fade. 'Cause you say you'll do things you never do. And I